ด้านที่ 4 การบริหารชุมชนและเครือข่าย มีการพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้มาจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาในการบริหารจัดการสถานศึกษา ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอ เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาสมรรถนะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 มีการวิเคราะห์และระบุปัญหาสิ่งที่ต้องการพัฒนา มีการออกแบบและจัดทำสื่อนวัตกรรมจากการเรียนรู้ โดยใช้ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 วิพากษ์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้และปรับปรุงแก้ไข จัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมตามนวัตกรรมขึ้น การประเมินผลสะท้อนการจัดการเรียนรู้กิจกรรมและนวัตกรรม ผลลัพธ์ของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านโพนเมืองน้อย สามารถอ่านออก เขียนได้ คิดคำนวณได้ดีขึ้น เชิงคุณภาพ ครูสามารถพัฒนาสื่อและนวัตกรรมที่หลากหลายได้ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลงานที่โดดเด่นได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถนะการเรียนรู้ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 3R84 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินผลการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ใช้หลักคุณธรรมในการบริหารงาน มุ่งประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นหลัก ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมาย และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการต่อไป